สวัสดีครับ อยู่กับผมน้องโล่ครับ วันนี้ผมจะพามาตีบอส เอ่อ แอคเก้าตัวที่หนึ่งนะครับ บอสตัวนี้ทำ damage เป็นกายภาพผสมน้ำแข็งนะ ผมลองตายดูแล้ว มันไม่ได้ทำ damage เป็น chaos ผมตายเพราะ damage กายภาพค่อนข้างเยอะ เนี่ยท่าเมื่อกี้เนี่ย เป็น damage กายภาพ เพราะผมตายเพราะท่านั้น หลบหน่อย Berserk หรือเปล่า หลบค่อนข้างง่ายนะ บอสตัวนี้ ถ้าเน้นหลบยังไงก็ไม่โดน เห็นง้างปุ๊บหลบเลย เรียบร้อย ก็ชุดที่ใช้ก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับ ผมทำ ผมทำกันน้ำแข็งมาแค่ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี พี เอส skill แค่ เจ็ดแปดพันเองครับ ผมว่าค่อนข้างเบานะสำหรับ แอคเก้า ของเพื่อนๆน่าจะแรงกว่านี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่บอสตัวต่อไปครับ ขอบคุณครับ